โรงพยาบาลแล้วมันไล่จับ
ครับยากันก่อนเลยไอ้สัตว์
โอ้ยเอาอยู่แล้ว เอาอยู่แล้วหน้ากากเนี่ย หาใส่เลยตอนไม่ใส่จุดแกงนะ
มันไม่เตือนด้วยใช่ป่ะอาจารย์มันห้ามเตือนใช่ป่ะ
เตือนมันเอาเลย
ล็อกพี่ผมโดนมันล็อกอยู่มันมันเอาตลอดเลยเมื่อกี้
เห็นมันเอาเลย
เจอกูน้อยหรือเจอกูน้อย แทงแม่งแบบไม่ปล้นอ่ะไล่แทงหมอแทงเฮียอะไรทุกคนอ่ะ
ไอไอหมอเป็นคนฟ้องพี่หมอผู้ชายผมเห็นอยู่
มันพูดว่าหมอหมอมันพูดว่าหมอแจ้งความ
เออมันเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้เว้ย
พอมันพูดเสร็จไอ้นี่ก็ตำรวจก็ไปเลย
ไอหมอผู้ชายพูดใช่ว่าไอหวัง
ฮัลโหลครับพี่
ว่าไง
พี่พี่แจ็คครับ
ว่าไง
ผมผมปรึกษาพี่หน่อยได้ไหมครับพี่
เออมาหน้าบ้านเลยถ้าจะปรึกษา
อ่าได้ได้ได้ครับพี่นะบ้าน
<laughs> เดี๋ยวเรารอที่หวังแป๊บ ที่หวังจะมา
อยู่อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยพี่
ไอ้ใครฟ้องไว้คอมหมอคนไหนวะ
หมอหมอครับพี่หมอ
เขาบอกว่าหมอแจ้งอะพี่
ผู้ชายฮะ
คือตอนที่พี่วิ่งไล่ใช่ไหม
เออ
แล้วก็มันมีหมออะวิ่งไปชี้ผมหันไปดูอยู่แล้วพอมันชี้เสร็จตำรวจก็เลยขับรถไปหาพี่เลย
อ๋อเริ่มจากเฮียหมอตอนแรกตำรวจก็ไม่จับกูหรอกกูก็กูก็หยอกกับหมอปกตินะ
ตอนตอนแรกตำรวจคุยกันปกติพี่แล้วหมอวิ่งไปไอ้หมอที่ยืนตรงแถวเราตอนแรกอะ
ตอนแรกขับผ่านไปแล้วพี่ขับผ่านไปแล้ว
แต่พอผมผมเห็นมันเห็นไปชี้ไงหมอมันชี้แล้วตำรวจก็เลยขับรถไปหาพี่เลย
ได้ดิได้ดิได้ดิ
ผมก็เลยขึ้นรถไปไปแถวแถวพี่ไงเพราะผมเห็น
ได้ดิ เป็นชุดก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหวังมาแป๊บนึงส่งไม่ได้ ไม่หวัง
เออพี่ครับผมพอดีว่าทีซีเขาไม่อยู่กันนะพี่เขาหัวหัวเขาไม่อยู่อ่ะผมเลยปรึกษาพี่ก่อนดีกว่า
เออ
คือเอะสปาร์คลี่อะครับตีกับ เอส เอ็ม ดี อะพี่
เออ
แล้วพอดีว่าน้องมันมาเล่าให้ผมฟังอะครับว่ามันบัฟพาดพิงเกี่ยวกับ แก๊งผมอะพี่
เล่นดีเหรอ
เออ เกี่ยวกับของผมอะครับพี่เจ็ดยาครับพี่
ใครบัฟสปาร์คลี่เหรอ
ผมเลยแบบปรึกษา ใช่ใช่ครับ พี่อยากฟังไหมครับว่าประมาณประมาณไหน
อ่า เออพูดมา
แบบประมาณว่าแบบ ตีแก๊งเนี้ยก็เหมือนกับเหมือนได้ตีสองแก๊งเลยเหมือนแบบศูนย์รวมแก๊งแตกอะ
โอ้โห
เจ็ดเยียอะไรประมาณเนี้ยพี่
เอาดี
แล้วน้องผมก็บอกไว้เพราะมันไว้ว่ากูอยู่ เอส เอ็ม ดี นะมึงอย่ามาบัฟอะไรตรงนั้นนะ แล้วด้วยด้วยความที่ว่าผมอะคือเป็นเป็นคนก่อตั้งแบบหัวหน้าเออแก๊งเจ็ดเยียได้ไงพี่
ๆเออ
แล้วผมอะมาอยู่กับไอบอลตรงนี้แล้วอะพี่ก็แบบ
เออ
พอผมมาได้ยินเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ ทำไมมึงต้องบัฟตรงนั้นด้วยอะทั้งๆที่แบบมึงก็ติดกับ เอ็ม ดี ไม่ใช่เหรอ
แล้วมึงแพ้มันปะสปาร์คลี่อ่ะ
ผมเคยจะไปเล่นกับมันอยู่ครับพี่ก่อนก่อนก่อนจะยุบอะ
อ๋อแสดงว่ามันก็ปากดีนี่หว่าใช่ปะ
ใช่ใช่ครับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตีกันครับมันมันขอเวลาหลังเจ็ดเทพบางพี่แต่ตอนนั้นผมก็แบบเออที่จะแบบไปก่อนเดี๋ยวาเพราะว่า แต่ละคนก็เริ่มมีหน้าที่กับเราอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ กูว่า ถ้ามึงจะกระทืบมันอ่ะมึงก็ต้องไปในนามเจ็ดเยีย แต่ถ้ามึงไปในนามดับเบิลเฮดซึ่งมันก็ไม่ดับเบิลเฮดก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่มันด่าถูกปะ
ใช่ใช่ครับพี่
เออมึงก็ต้องไปในนามเจ็ดเยีย
ผมผมยกสิทธิ์อย่างนี้ไม่ได้เหรอพี่แบบ
ถ้า
ผม มันมันมันก็เหมือนแบบคำด่าพี่ที่แบบว่าด่ามาถึงผมอะพี่ ทั้งที่แบบว่ามันมันก็บัฟอย่างอื่นได้นี่แบบ บัฟที่แบบไม่ไม่ใช่แบบ เพราะผมก็เป็นคนสร้างแก๊งเจ็ดเยไงพี่แต่คือมันมายกคำนี้ขึ้นมาอะพี่ถ้ามันบัฟว่าไอ้พวกแก๊งแตกอะไรเงี้ยผมผมอาจจะแบบไม่อะไรพี่เพราะว่ามันยังไม่ได้เอ่ยนาม
เออเออ
ของผมขึ้นมาไงพี่
อืม
แต่แบบมันมาเอ่ยนามแก๊งชื่อแก๊งผมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แบบเป็นการด่าแค่ เอ ดับเบิลยู ดี แล้วอะพี่ มันมันลามมาถึงผมเลยอะพี่
งั้น มึงก็ต้องไปคุยกับมันหน้าบ้านก่อนนะวันเนี้ย ว่ามันจะเอาไง
ได้ได้ครับพี่
เพราะว่าถ้ามึงคุยดีซีแดนนี่มันก็บอกอ๋อมันก็เป็นแค่คำบัฟในในการปะทะวงไฟอะครับมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันคือการบัฟกันไปกันมาครับอ่ะกูนี่กูพูดกับในในมุมแดนนี่เลยนะ มึงก็ได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกตอนที่มึงไปเจอแดนนี่อะ แต่ถ้าถามว่ามึงเก็บไอ้นี่เรื่องนี้ไว้ได้ไหมเก็บได้
อยาก
แดนนี่ให้เก็บอยู่แล้ว เก็บเรื่องนี้ไว้ตีได้
ที่ ผมผมอันนี้ผมลองสมมตินะพี่สมมติว่าผมผมด่าพี่แจ็คอย่างเงี้ยพี่ใน
อ่า
story หนึ่งที่เรากำลังจะมีกันนะพี่ ผมใส่สุดใส่พี่ใช่ไหม
เออ
แล้วสมมติว่าจบไปแล้วอ่ะพี่พี่จบกับผมปะแบบแบบถ้าผมใส่กับพี่แบบไปเยอะเลยอ่ะด่าจะแบบ อะไรประมาณนั้นนะพี่
อืมถ้าแต่ก่อนก็ไม่อะแต่ถ้าเดี๋ยวนี้ก็เฮียก็โดนบังคับอะก็ต้องจบอะ
จบเหรอพี่
หมายถึงมึงโดนอะไรมาล่ะ
ความความความรู้สึกอะพี่ความรู้สึกอะที่แบบมันบางทีมันอาจจะมีอยู่อะ
อ๋อไม่ไม่กูไม่กูไม่เคยอยากจบกับแก๊งไหนทั้งนั้นอะถ้าที่กูดูมาถ้าที่กูตีมานะ แต่กูก็ต้องจบ เพราะแม่ง เพราะมีทีซีไง กูตีกับทุกแก๊งกูไม่เคยอยากจบกับทุกแก๊งอะ อารมณ์มันค้างอะกูเข้าใจอยู่
ทีเอมี่ดอททวิต ดอท ทีวี ยู เอส อี อาร์ เอ็น โอ ที ไอ ซีอีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
ใช่พี่ก็ตอนนี้ผมน่าจะรู้สึกแบบเนี้ยพี่แบบผม ผมก็อยู่เฉยๆอะพี่แบบ
เออเออเข้าใจอยู่ว่ามุมมึงอะ
เออ มึงก็ก็บัฟบัฟอย่างอื่นก็ได้นี่แบบเออมึงจะบัฟว่ามันแก๊งแตกเอ็มดีแก๊งแตกก็ได้
เออมันตีกับเอ็มดีด้วยนะมันไม่ตีกับ ไม่ได้ตีกับเจ็ดเยียด้วยนะเอออันนี้อันนี้อันนี้อยู่
ใช่ ถ้าถ้ามันบัฟไอ้น้องว่าเจ็ดเยียแก๊งแตกอะผมอะผมก็ยังเฉยๆนะพี่เพราะว่าเพราะว่าถือว่าพวกนั้นมันมันก็แค่แบบเป็นคนในแก๊งของผมเฉยๆอะพี่แต่ผมอะเป็นคนแบบตั้งตั้งแก๊งขึ้นมาไงพี่
เออ เออ
มันก็เลยแบบตรงมันเหมือนมามาพาดพิงถึงผมไงพี่
เอออันนี้กูต้องไปคุยกับมันก่อนว่ามันจะเอาไง กับสปาร์คลี่นะมันถึมันอยู่ปะล่ะมันอยู่ให้มึงคุยปะล่ะวันเนี้ย
ผมไปหน้าบ้านสปาร์คลี่แล้วครับเหมือนเอฟดียืนคุมหน้าบ้านกันอยู่พี่แบบเหมือนเหมือนพวกพวกนั้นไม่มาเล่นเลย
<laughs> กูว่าเขาก็มีแผนในใจแหละเพราะว่าหนึ่งคือมึงไม่ได้ตีกับมันแต่ว่ามึงเรียกมันไปทีซีจนแบบมันน่าจะรำคาญมึงอะมันน่าจะหงุดหงิดกับมึงอะแล้วพอมันเจอพวกมึงในแก๊งที่มันกำลังได้เปรียบใช่ปะล่ะ เอ็มดีเอ็มดีหรือสปาร์คลี่ได้เปรียบวะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ เอ็ม ดีนำนำหนึ่งมั้งพี่
เออเอ็มดีนำนำนิดเดียวพี่สูสีอะพี่สูสีอะสูสีใช่
หนึ่ง สกอร์เดียวเองเหรอ
ตอนแรกปารีสมานำก่อน
ก็คง ว่าสปาร์คลี่มันก็คงหมันพวกเจ็ดเยียเว้ยตั้งแต่ที่มึงเรียกคุยแล้วมันไม่พร้อมตีมจำได้ปะ
ใช่ใช่พี่
เออมันก็เลยหมั่นมึงตรงนั้นแหละแล้วพอมึงมึงยุบไปแล้วแล้วแล้วน้องๆในแก๊งไปอยู่ใน เอ็ม ดี ปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยหน้าเก่านี่หว่า ก็เลยด่าซะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ประมาณหกเจ็ดคนมั้งพี่ที่ไปอยู่อะพี่เหมือนแบบไป ไปเล่นทางนู้นแบบเต็มระบบเลยอะพี่
เหรออย่างนั้น เอ็ม ดี ก็เล่นได้แล้วดิใช่ปะ
เอ็ม ดี เหรอครับ
เออ
นี่
มันยังหนีอยู่ปะ
ไม่ไม่น่าจะหนีแล้วพี่ถ้าแต่ถ้าพี่ไปไปเล่นตอนเนี้ยมันก็จะ feel แบบว่าเหมือนแบบ โยนอะพี่โยนให้แบบ
เอ้ยแต่ว่าแก๊งแก๊งคนในแก๊งมึงที่เข้าไปก็ไม่ใช่เล่นๆนะอาวุธอะไรก็ครบรถก็ครบนะ
จบจบไปอะ ครบครบเลยพี่ครบเลยคือแบบ
ล้นด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
อาวุธ เหมือนไปแบบ
ดูขวาไปเลยไม่เหรอพี่ที่เข้าไปไอ้มิลเลอร์อะ
ก็เบลเลอร์มันมันซีซีผมสุดแล้วพี่แบบเป็นเป็นงานสุดแล้วพี่คุยเป็น
อืมนั่นแหละ
ไปไปเดินเกมให้ เอ็ม ดี อยู่พี่
กูว่า เอ เอ็ม ดี ไม่ควรหนีหลังจากนี้นะถ้าเล่นกับแก๊งไหนก็ตามแต่ไม่ควรหนีไป
มันไปไล่เคลียร์แผลหมดแล้วพี่ แอล จี อาร์ ก็เคลียร์ไปแล้วพี่หนึ่งแผล
แล้วถ้าเออเออ
แล้วก็เหมือนตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมาเดินแล้วพี่
เนี่ยถ้ามันถ้ามันเล่นไม่หนีอะยังไงแก๊งมันก็ภาพลักษณ์ดีไป เชื่อกูดิมึงลองไปบอกคนของมึงอะ ว่าถ้ามึงไม่พากันหนีอะยังไงภาพที่มึงออกมามันก็ดีขึ้นแน่นอนกูรับประกันเลย
ใช่พี่แต่ถ้ามันคิดว่ามันประเมินว่าแก๊งไหนแบบถ้าหนูว่าพี่ลงไปเล่นกับมันใช่ปะ มันก็จะแบบ feel แบบว่าแบบให้มันจบจบไปอะพี่เหมือนแบบเหมือนแบบคำว่า
อืม ไม่แต่จริงๆเล่นเต็มที่กับพวกกูได้เลยนะเว้ย คือถ้าไม่กูไม่ตีมันเลยเลยหรอกคือหมายถึงว่าถ้าถ้าเจอกันในอนาคตอะมึงเล่นเต็มที่ได้เลย กูไม่ติดกันอยู่ละ
เพราะว่ามันน่าจะเล่นกับพี่แหละพี่ถ้าวันนั้นแบบมันมาถึงนะพี่แบบ ถ้ามันพร้อมกันจริงๆอะ
เพราะว่าเจ็ดเยียก็กระจายไปอยู่หลายแก๊งหรือว่าเลิกเล่นไปบ้างฮะ
อ่าถ้าตัวหลักๆที่แบบว่าเป็นงานอะพี่สมมติว่าจะไปอยู่ เอ็ม ดี เยอะพี่ ส่วนผมก็มากันแค่สามคนเองพี่ดีเพชรส่วนที่เหลือก็น่าจะแบบ ไปโอโมมั่งไปเอแซมั่งอะไรประมาณเนี้ยพี่เพราะว่าผมผมสั่งเลยว่าไม่ไม่ไม่ไปแก๊งเล็กเลยพี่
อืมโอ แก๊งที่จะขึ้นใหม่เนี่ยกูว่าแม่งน่ากลัวอยู่สามแก๊งตอนนี้มีโอโมมีบีบีซี แล้วก็มีแก๊งไหนวะที่มันทรงดีๆหน่อยอะ
บี บี ซี เหรอพี่
บี บี ซี ทรงขาดประสบการณ์อย่างเดียวแต่ของมีละ
อ่าใช่ใช่พี่เพราะว่าผมผมเล่นมาแล้วพี่
ทรงทรงดีคือทรงอ่ะหมายถึงว่าอ่าการระบบของในแก๊งเขานะดี แต่เรื่องประสบการณ์นี่ยังขาดเหมือนเอซแรกๆที่มาแล้วก็มีสายสี่ด้วยอีกแก๊งหนึ่ง ที่ทรงดี
แต่สี่เหรอพี่
เดินแรงเดินแรง
<laughs> กูว่าทรงทรง บี บี ซี ดีถ้ามึง เดี๋ยวกูไปแนะนำเขาเองอะว่าให้เขาเล่นไงเดี๋ยวมึงเจอเขารอบหน้าเขาได้เล่นเป็นบ้างแล้วแหละ
บี บี ซี เหรอครับ
เออเขาเล่นเขาเล่นดีนะเว้ยกูว่าเขาก็เล่นดีแต่ว่าขาดประสบการณ์ไหม
ผมไม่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 ได้ไม่ได้ถูกดูถูกเขานะพี่แกแบบ story นั้นนะผมแบบ
ฟรีไง
แบบมัน
มันง่ายฮะ
มันแปลกๆอะพี่มันมันง่ายจริงพี่คือแบบเขาเขามีของอะ
ใช่ใช่คือเขาไม่เคยตีใครเลยเขาไม่เคยตีใครเลย ตั้งแต่เขาเข้ามาที่เนี่ยเขาไม่เคยตีใครเลยมั้งนอกจากกิจกรรมอะ
เคตัวบั๊กขับไม่ไป ถ้าเรื่อง fight อ่ะเขาโอเคอยู่พี่แต่ถ้าเรื่องแบบระบบการเล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ช่วยเคสลากอะไรเงี้
เออเนี่ยเขามีประสบเขามีประสบการณ์กูต้องต้องบอกให้เขาไปไล่แบบไล่เริ่มตีได้แล้วเว้ยเพราะว่าของเขาขึ้นมาระดับที่เล่นได้แล้วอะ
ยคอร์สกันอะไรเงี้ยแบบไม่มีเลยพี่ ใช่ครับพี่
เออเดี๋ยวกูไปบอกเขาเองส่วนสปาร์คลี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูถ้ากูว่างเดี๋ยวกูตามไปมึงก็ลองไปคุยมันดู ถ้ามึงว่างมึงก็โทรมาแล้วถ้ากูว่างเดี๋ยวกูไปกูไปฟังด้วยว่ามันเกิดที่อะไรขึ้นได้เลย
ได้ได้ครับ โอเคครับพี่ เอาพี่แล้วเรื่องของดีมเฮดนี่ยังแบบให้ให้เดินแรงได้อีกไหมอะพี่
เอาดิไปห้ามมึงอะก็กูบอกแล้วไงว่าสิบแก๊งไง
เพราะ ก็เหมือนเดิมใช่ไหมพี่คือถ้าแก๊งใหญ่ๆเข้ามาแทรกพี่พี่จัดการให้ใช่ไหมครับ
เออเอซที่อะไรจะโดนกูอยู่เอซอะจะโดนกูละเร็วๆนะ
ผมคิดว่าผมจะแบบช่วยช่วยมันในนี่ไงพี่แบบเดินเดินเดินเกมหน่อยอะ
เออเอาเลยหาเลยเพราะว่าไอ้สูตรขาวที่มึงอยากใส่กันเนี่ยกูอยากกูก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามึงอยากใส่จริงหรือเปล่าถ้ามึงไม่อยากใส่กูก็ไม่ได้ให้ใส่แค่นั้นเอง
โอเคครับพี่ขอบขอบคุณมากครับ
เออเจอกันเออเออ
ผมไปแล้วครับพี่ ครับสวัสดีครับเจอกันครับพี่พี่
เออเออเออ
รอไอ้ดอกก่อนบ้าหรือว่า
เดี๋ยวพี่
เอ้ย airdrop ก็ได้พี่
เอยเอาหมอ
เอาเอาหลัง airdrop ก็ได้เพราะเดี๋ยวเรามีปัญหาเราไม่เล่น
ได้ได้
airdrop กัน
แก้วเดียวพี่
เดี๋ยวครับ
เนินเล็กเลยเนิน
เอาหลัง airdrop ไปนะใส่ใส่หนักเลยฮะ airdrop หลัง airdrop อะ
ได้พี่ได้
ได้ได้
หลัง airdrop เปลี่ยนชุดเลยกระทืบหมอดีกว่าไอ้เหี้ยปากดี
หนึ่งหนึ่งสามสี่
อะไรนะ
ไอ้สัตว์
หนึ่งหนึ่งสามสี่